รู้ไหมว่าไฟเส้น LED Strip ใช้งานได้มากกว่าแค่การให้แสงสว่าง มาดูกันว่าเราสามารถใช้ที่ไหนได้บ้าง ตัวอย่างงานใช้ภายใน ไฟบันได จะให้เห็นหรือจะซ่อนก็ได้ บางคนก็เอาไปติดตั้งที่ราวบันได ไฟซ่อนในฝ้าเพดาน แบบฝ้าหลุม แบบฝังเนียนไปกับฝ้าเลย ดีไซน์เนียนกำลังมาแรงเลยในช่วงนี้ ไฟฝังฝ้าเรียบเนียน ไฟใต้ที่นอน เพิ่มบรรยากาศผ่อนคลาย ไฟใต้โต๊ะ ใต้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ไฟหลังทีวี ไฟใต้เคาน์เตอร์ครัว ไฟใต้เคาน์เตอร์ตามบาร์ก็สวย ไฟกระจกที่จะเพิ่มแสงให้ทุกมุมดูดีมีสไตล์ ไฟตู้โชว์ต่างๆ หรือจะเป็นพวกไฟโชว์สินค้าตามห้าง ทำให้สินค้าโดดเด่น ดึงดูดสายตาลูกค้า เพิ่มความน่าสนใจให้กับสินค้าในทันที จะทำเป็นไฟซุ้มประตูทางเดินก็ได้ ต่อไปเราจะพาไปดูการติดตั้งภายนอกกันบ้าง เพราะไฟเส้นบางรุ่นมาพร้อมคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP67 เช่น ไฟบันไดภายนอก ไฟทางเดินที่จะช่วยนำทางในยามค่ำคืน ไฟซุ้มต้นไม้ต่างๆ ซ่อนไว้ข้างล่าง หรือซ่อนไว้บริเวณม้านั่งก็ดูดีดูเก๋ ไฟใต้ระเบียง ไฟเสาะล่องกับกำแพงข้างนอกก็สวย ทำให้บ้านดูหรูขึ้นมาเลย จะเพิ่มความสว่างให้รั้วกำแพงก็ได้นะ เอามาตกแต่งหน้าร้านให้ดูโดดเด่นสะดุดตา ดูดีมีสไตล์ไม่น้อยเลยแหละ เอาไปดัดตกแต่งตามรูปต่างๆก็ได้ สามารถเลือกใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยค่ะ